ทำไมไม่ไปทำงาน
นี่มันเวลาพักเที่ยงนี่ครับคุณบุตร
แล้วยังไง พวกนายยังทำงานไม่เสร็จ ก็ไม่ควรได้พักกินข้าว
แต่
ไม่มีแต่ เพราะนี่เป็นคำสั่งของคุณแนน รีบกลับไปทำงานได้แล้ว
แต่ถ้าทำไม่เสร็จต้องทำทั้งวันเลยนะครับ
นายมีปัญหาเหรอ ถ้ามีปัญหา ก็ไปลองคุยกับคุณแนนดูสิ
ไม่มีครับ
ดี งั้นก็ไปทำงานได้แล้ว
ฉันว่ามันเกินไปแล้วนะ เงินเดือนแค่หกพันนะทำงานหนักขนาดนี้ก็ต้องเพิ่มเงินเดือนให้กันบ้างสิ
เอาน่าเจ เราเป็นแค่คนงานไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรหรอกเมียแกก็ใกล้คลอดแล้วนี่ไหนจะค่าคลอดค่านมลูกอีกทนเอาหน่อยนะเพื่อนวุฒิการศึกษาเรามันน้อยทำอะไรไม่ได้หรอก
แล้วแม่นายเป็นไงบ้างอะอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงเราไปทำงานเถอะเดี๋ยวจะโดนด่าเอา